ข่าวแรกนี่ต้องเรียกว่าแม่งเหมือนเป็นดราม่าเลย
อืม
เหมือนเป็นภาพยนตร์เลยนะ
อืม
เป็นภาพยนตร์เรื่องสั้น
อืม
ๆ เรื่องหนึ่งแล้วก็
อืม
มีนิทานอุทาหรณ์หลายเรื่องเลยนะ
เออเออเออ
อ่าอ่าก็คือเรื่องราวที่มีผู้ร้ายเนี่ยนะครับนะฮะ
ครับ
ตามประกบ
อืม
รถ Fortuner คันหนึ่งเขาไป ทำบุญมากับครอบครัวไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุวัดชื่อดังเลยของหลวงพ่ออลงกตนะฮะอยู่ที่พระบาทสระบุรีอำเภอพระพุทธบาท
อืม อืม อืม
จังหวัดสระบุรี
เกี่ยวกับโรคเอดส์ใช่ไหม
อ่าเกี่ยวกับโรคเอดส์พอเสร็จแล้วเขาก็ขับรถมาจอด
เออ ครับ
มาจอดแล้วก็ลงซื้อของ
ครับ
ตามธรรมดาแต่ปรากฏว่าลงซื้อของแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าลืมเพราะรู้ตัวว่ามีลูกสาวเนี่ยอายุสิบสี่อยู่ม
เออ เออ
สี่
เออ
กำลังนอนอยู่หลังรถ Fortuner เนี่ยมันจะเป็นรถสองตอนครึ่งหน่อยๆข้างหลังเนี่ย
เออสองเออสงสัยจะนอนหลังสุดเลยมั้งเออ
หลังสุดเลยไม่ใช่ว่า เบาะหลังนะหลังสุดเลย
ตอนสองไม่ใช่เออ
นะฮะแล้วก็รู้ว่าลูกสาวนอนอยู่ก็ลงไปซื้อของสตาร์ทเครื่องเอาไว้ปรากฏว่ามีโจรพลั่วขึ้นไปขับรถหนีเลย
อืม อืม เออ
เอ
เอาง่ายๆเลยอ่ะ
อ เอาง่ายๆกันอย่างนี้เลยเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏไอ้หน้าตาของผู้ผู้ร้ายรายนี้เนี่ยมันหน้าตานี่เหมือนเหมือนฝรั่งเลยเพราะเป็นลูกครึ่งไทยเป็นเยี่ยมฮะ
เออ เออ เออ
นี่นี่แต่คนนี้
เออ
นี่ไอ้คนนี้นะฮะหน้าตาเนี่ยเป็นไทยฝรั่งเลยเนี่ยนะฮะ
ยิ้ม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 เออเออ
ก็ไอ้ตาคนนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยนะฮะคือคุณชำนาญแซ่ตั้งเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ เออ เออเออ
ก็ขับรถโตโยต้าเนี่ยน้องคนนี้แหละที่ซ่อนอยู่ข้างหลังรถของพ่อเธอเนี่ยนะฮะ
เออ เออเออน่ารักเชียว
ฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนชกเชอบใบไม้เจ็ดเจ็ดสองเก้ากรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็พาทั้งภรรยาแล้วก็ลูกสาวคือคนเนี้ย
ครับ
น้องกอบลาบเทียมเมืองอายุสิบสี่ปีลูกสาวเรียนอยู่ชั้นม สี่
อืม
แล้วก็เพื่อนบ้านเต็มคันรถเลย
อ๋อ
มาหกคนฮะ
อ๋อ
รถฟอร์จูเนอร์เนี่ยมันจดทะเบียนเนี่ยมันนั่งได้เจ็ดคนฮะอันนี้มาหกคนไม่ผิดกฎหมายเออแล้วก็พัว
อืมเออเป็นรถครอบครัวคันใหญ่ๆนะฮะ
ก็ไปทำบุญ
ครับ
ไปมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัด ลพบุรีเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็นายชำนาญกับเพื่อนก็จอดรถไว้ริมถนนนะริมถนนก่อนตัวเมืองจะเข้าลพบุรีตรงข้ามเลยฮะสถานีตำรวจภูธรย่อยพัฒนานิคมนะ
เออ
เออตรงข้ามสถานีตำรวจย่อยเลยนะ
<laughs> ดูมัน
เพื่อแวะลงไปหาซื้อเฟอร์นิเจอร์
อ่า
ไม่ได้ดับเครื่องสาเหตุที่ไม่ได้ดับเครื่องเพราะว่าลูกสาวเนี่ยนอนอยู่หลังรถ
หลับอยู่หลับอยู่ไง
เออหลับอยู่ก็เอาละเห็นลูกสาวหลับอยู่นะฮะก็เอาไม่เป็นไรก็เปิดเครื่องไว้มันจะได้มีแอร์ให้ลูกสาวไงเอ
เออ
อนี่นะฮะ จากนั้นก็มีไอ้ตาคนนี้แหละนี่นะฮะคนร้ายเนี่ยมาเลยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะมากับเพื่อนฮะ
ฮะ
เพื่อนเนี่ยขับรถเก๋งมาส่ง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเดินเดินโตเต๋มาแล้วก็เห็นรถเขาจอดเครื่องอยู่แล้วก็เปิดขึ้นไปนะ
เออ
อันนี้มันจงใจมันเป็นแก๊ง
แสดงว่าตามแสดงว่าตามเขามา
แสดงว่าตามมา
เออ
ขับรถเก๋ง สามประตูสีดำแต่งซิ่ง
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนแล้วขับมาจอดเทียบปุ๊บแล้วก็มีไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้มันขึ้นมาปุ๊บแล้วเปิดประตูฟอร์จูเนอร์เลย
อืม
เข้าไปปุ๊บแล้วปิดแล้ว แล้วก็เร่งเครื่องออกมาเลย
อืม
ขับหนีไปอย่างรวดเร็วเลย
อืม
เด็กหญิงกอบล่าน้องใส่แว่นคนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะนอนอยู่สะดุ้งตื่นเลย
ครับ
พอสะดุ้งตื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะเจ้าของรถก็คือ พี่ชำนาญเนี่ยแกก็ตกใจเห็นรถวิ่งไปแล้วรู้ว่าลูกสาวติดอยู่ในนั้นด้วย
เออ
จะโทรศัพท์หาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เพราะโทรศัพท์ก็อยู่ในรถเหมือนกัน
เออ
ก็เลยแกไปเอาโทรศัพท์ของร้านค้าเฟอร์นิเจอร์
เอาตรงนั้นแหละ
เอาตรงนั้นแหละ
เนอะโทรหาลูก
โทรหาลูกโทรเข้าไปในลูกแต่พอโทรเข้าไปปุ๊บพอเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาน้องกอบลาบเนี่ยมีสติอันนี้สำคัญ
อืมเออเออ
มีสติดีถ้ารับโทรศัพท์ไอ้โจรมันรู้แน่
เออ
ไอ้โจรมันรู้แน่
เสียงมันดังอะตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งอยู่ข้างหลังเออ
เสียงมันดัง ไม่รับโทรศัพท์ครับกดปิด
เออ
พอกดปิดปุ๊บทางนี้เนี่ยทางพ่อทางแม่นี่ก็ตกใจว่าทำไมรับโทรศัพท์แล้วปิดคิดว่าคงเป็นคนร้าย
เออ
แต่พักเดียวกลับมาปรากฏว่ามี เอส เอ็ม เอส ย้อนกลับมา
เออส่งมา
ย้อนกลับมาบอกคุณพ่อขาคุณแม่ขา
เออหนูนอนอยู่ข้างหลังเนี่ย
หนูอยู่หลังรถตอนนี้คนร้ายยังไม่รู้ตัวโอ้โหใจชื้นขึ้นเป็นกองเลยนะ
เออ เออ
ใจชื้นขึ้นเป็นกองเลยนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วก็รีบ เอส เอ็ม เอส ไปไปบอกลูกสาวกลับคืนบอกว่าตั้งสติไว้ให้ดี
เออเออ เออ
รายงานมาทุกระยะว่าตอนนี้อยู่ไหนเพราะเออ
เออ อยู่ไหนลูก มีป้ายอะไรไหมเออข้างทางเออ
มีป้ายอะไรไหมอยู่ไหนไหม เออพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็รีบไปแจ้งตำรวจก็รีบสกัดจับเลยตำรวจตำรวจก็อยู่ตรงข้ามนั่นแหละไอ้คนร้ายนี่มากระตาเซอร์มันไม่เห็นสถานีตำรวจอยู่ตรงข้าม
เออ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  เออ ไม่เห็นสิ
เป็นสถานีย่อยเนี่ยนะฮะ
เออ
ก็แจ้งวิทยุสกัดจับจนในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรสระบุรีก็ตามมาทัน
เออ
รถฟอร์จูเนอร์มันกำลังจอดอยู่ริมถนนพหลโยธินหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวทานทิพย์เขตเทศบาลเมืองสระบุรี
เออ
เข้าไปตรวจสอบก็พบเนี่ยเด็กหญิงกอบลาบแล้วค่อยๆลงมาจากรถด้วยอาการตัวสั่น
อืมเออ
ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วก็เป็นขณะเดียวกันไอ้ไอ้ไอ้คนขับรถเนี่ยไอ้คนร้ายเนี่ยนะ
เออ
กำลังจะเดินไปซื้อเสื้อ
เออ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่รถก็เลยถูกตะครุบตัวไว้ทันควันไปซื้อเสื้อเพราะอะไรรู้ไหม
เออ เพราะอะไร
กลัวว่าเขาจะแจ้งความว่าเอ้ยใส่เสื้อลายอย่างนี้
เออเหมือนกัน
มันไปใส่เสื้อแขนสั้นเลย
เออแล้วเอาแบบไม่เหมือน
เอาเอาจะไม่เหมือนจะได้แบบไปไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะจากการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
อื ม
มันชื่อว่านายสัมพันธ์องค์ประยูรฮะ
ครับ
อายุแค่ยี่สิบแปดปีเองนะเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียมเป็นชาวชลบุรี
อืม เออ
บอกว่าขับรถมากับเพื่อนอีกคนนึงมาเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
มาเพื่ออะไร
ไม่ได้มาเที่ยวนะ ตระเวนหาเหยื่อ
เออ
ที่จอดรถแล้วติดเครื่องทิ้งไว้
เออนี่โจรโจรบริสุทธิ์เลย
เพื่อชิงรถ โจรบริสุทธิ์เลย
เออ
พอขโมยได้แล้วกะว่าจะนัดมาเจอกันที่สถานีขนส่งสระบุรี
เออ
แต่ไม่ทราบว่าบนรถเนี่ยมีลูกสาวคือน้องกอบลาบเนี่ยอยู่บนรถ
อืม
ของเจ้าของรถเนี่ยนอนหลับอยู่
สุดยอดจริงอะเด็กคนนี้นะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยตามมาจับกลุ่มได้
อืม
เออเนี่ยนะฮะอ้าวเดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องกอบลาบคนนี้เนี่ยสติดีมากเลย
อ่าอ่าเป็นไงเออ
นะฮะเชิญแล้ว
เขา มาเที่ยวค่ะ
พูดดังๆพูดดัง
แล้วพอเนี่ยปุ๊บเขาก็จอดรถที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้อะค่ะ
ๆอืม
หนูก็หลับอยู่ในรถ
อืม
แล้วเขาก็สตาร์ทเครื่องติดไว้
อืม
พอสักแป๊บหนึ่งก็มีคนเข้ามาที่นั่งคนขับอะค่ะ แล้วก็ปิดประตูเสียงดังเลยอะ
อืม
แล้วพอเขาก็ขับรถออกไปเร็วมากเลยค่ะจนแบบชนฟุตบาทเลย
ตรง
อืมนี่
นะ
กำลังเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์อยู่
นั่นแหละ
สติสติเป็นไงสุดยอดนะ
โอ้ สติดี
ไม่มีการตื่นเต้นเลยไหม
โอ้ถ้าร้องโวยวายขึ้นไปไม่แน่นะอาจจะเจ็บตัวนะ
เออเจ็บตัวอยู่แล้วอันนี้เห็นโอ้โหจะ
ถ้าร้องโวยวายขึ้นไปอาจจะเจ็บตัวอันดับแรกคืออาจจะถูกทำร้ายหรือไม่ก็ไล่ลงรถ
เออ
แล้วก็กว่าจะตามรถได้ในนานเลยนะ
เออโอ้แต่มีสิทธิ์ที่จะถูกทำร้ายนะผมว่า
มีสิทธิ์ที่จะถูกทำร้ายนะ
เพราะหนึ่งคือเด็กก็สู้อะไรเขาไม่ได้ด้วยเด็กผู้หญิงโอ้แต่นี้ต้องชื่นชมเด็กคนนี้
ใช่สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ชื่นชมมากนะฮะ
สุดยอดนะถือว่าสติสัมปชัญญะนี่สุดยอดมากนะ
ก็เป็น วันนี้ท่านอุทาหรณ์อยู่สองสามเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจอดรถทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับนะฮะ
ฮะ ครับ
ในตำแหน่งของของคนขับเนี่ยก็ไม่รู้ละว่าจะมีโจรเข้ามาเมื่อไหร่สองก็คือว่าถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นนี่นะฮะก็ต้องเป็นเป็นเรียกว่าสติเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหาได้นะฮะ
อืม อืม